คนมาเบิ่งเด้อจ้าว่ามื้อนี้เปียวซื้อหยังแหน่ อันนี้เลเด้อจ้ะพ่อใหญ่แล้วอยากกินเลจากเมืองไทยว่าซั่นรสชาติเมืองไทย เป็นแบบกระแซ่บอะจ้ะย่างบาร์บีคิวซอส อันนี้ก็ บักส้มเด้อจ้ะเปียวซื้อแบบลดราคา อันนี้10คราวเอง ลดราคาจ้ะเปียวมักซื้อของลดราคาบ่แม่นว่า บ่มีเงินซื้อหรือหยังเด้อจ้ะเวลาเขามี แคมเปญลดราคาอิหยังจั่งซี้นะจ้ะ โลนึงอันนี้โลนึงจั่งซี้นะจ้ะโลนึง20จั่งซี้เปียวก็ซื้อจั่งซี้ปกติโลละ30หรือ40จั่งซี้แม่นบ่จ้ะเฮาเป็นหยังสิต้องบ่ซื้อแม่นบ่แล้วก็เห็ดเนี่ยจ้ะ จากปกติเคย20หรือ30เปียวจำบ่ได้แล้วตอนนี้เขาลดราคาเหลือ10คราวเปียวก็ซื้อเปียวซื้อมาสองอันเพราะว่าเปียวเฮ็ดให้กับข้าวให้พ่อใหญ่บ่อย อันนี้คือกันจ้ะ ลดบ่ค่อยลดราคาดอกแต่ก็ซื้อมา12คราวคือว่ามันจะมีความจำเป็น อันนี้สองอัน ลดราคาเดี๋ยวก็ซื้อมาบ่แม่นว่าของลดราคาบ่ดีเด้อจ้ะเห็นบ่ สดใหม่ เขาแค่เป็นแคมเปญนะจ๊ะ เปียวชอบซื้อของแบบนี้จนเปียวติดนิสัยอะจ้ะ <laughs> แล้วก็บักแตงพ่อใหญ่มักกินตำแตงเปียวก็ซื้อมา เนี่ยจ้ะ บักแตงหน่วยละ12คราวเปียวก็ซื้อมาสองหน่วย แล้วก็อันนี้ลดราคา สามห่อ20เปียวก็ซื้อมาเนี่ยจ้ะอีหยังที่มันลดราคาเปียวก็ซื้อมา แล้วเปียวก็ซื้อมาอีกจ้า เห็นบ่ปลาแดกก็ติดใจปลาแดก อันนี้ปลาแดกที่เปียวสิซื้อมาปลาแดกฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ดอง ดองกับหอมขาวจ้ะ ก็ที่เปียวเคยลงให้เบิ่งอะจ้ะก็สิมีน้ำตาล ดีน้ำตาล แล้วก็สิมีหอมแดง เลือดเลิกนี่แปลว่าหอมแดง แอคติกานี่คือน้ำส้มบ้านเขา แล้วก็ใส่กลิ่นตกแต่งสีแหน่หน่อยนึง เพื่อให้ความอร่อยเว้าไปละ ก็เนี่ยแหละจ้ะ <laughs> ที่เปียวก็ให้เบิ่งกิโลเขาก็อยู่ที่ประมาณกิโลละ199จ้ะเปียวซื้อมา4โต ก็ประมาณเนี่ยจ้ะ36คราว เนี่ยจ้ะเปียวซื้อมาเดี๋ยวเปียวสิเปิดให้เบิ่งเด้อจ้ะตาเขาก็สิเป็นแบบนี้ เปียวเคยให้เบิ่งไปตะกี้อะจ้ะ นี่ <laughs> เห็นบ่จ้ะทุกคน อันนี้ดองใส่หอม เขาใส่ปลาสดเขาว่า เขาไปถามแม่ค้าว่า มันแตกต่างกันจั่งใด ตัวนี้นะจ๊ะเด้อ ตัวนี้เนี่ย ปลาแดกตัวนี้นี่เป็นผสมกับดองกับหัวหอม เขาใส่ปลาสดมาดองอะจ้ะ เขาก็เลยเอิ้นว่าเลิกซิน เอิ้นว่าซิน แต่ strömming กับซินตัวเดียวกันเพิ่นว่านะ แต่เปียวก็นั่นแหละจ้ะ เปียวก็เลยถามเพิ่นมาเบิ่งอยากเป็นความรู้เนาะ มาอยู่บ้านเขาก็สนใจอาหารการกินของเขาอะจ้ะ เขาก็ให้ความเขาบอกเขาว่า ฉันมาอยู่นี่ฉันอยากเรียนรู้อาหารประเทศของคุณ ฉันก็เลยสงสัย ฉันสิไปบอกเพื่อนใน YouTube ฉันถามเธอแน่ <laughs> เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟัง เนี่ยจ้ะ มีฮอดใบอันนั้นเฮาไหมจ้ะ อันผักชีลาวที่เฮาไปใส่แกงอ่อมนะ เพิ่นเอามาตัดใส่ อยู่นี่เขากินกันแบบนี้จ้ะ แล้วก็หัวหอม อันนี้เขาใส่หัวหอมแดง ที่เปียวอ่านเบิ่งนะจ๊ะ เป็นหัวหอมแดง พอโดนไปโดนกับน้ำยาไอ้สายส้มสายชู น้ำยาน้ำส้มสายชูของเขา มันก็เลยออกเป็นสีขาวๆนะจ๊ะ แล้วก็ใส่แครอทเข้าไปนำ นั่นล่ะจ้ะ ไปได้จ้ะ อันที่สอง อันนี้เป็น stekt strömming Stekt strömming strömming หรือซินนี่อันเดียวกัน แต่ว่าซินน่ะเขาใส่ปลาสด เขาก็เลยเอิ้นว่าซิน ว่าซั่นเพิ่นว่านะ อันนี้เขาเอาไปทอด เขาก็เลยเอิ้นชื่อว่า stekt strömming เขาว่า เดี๋ยวถามเขามาได้จ้ะนี่ <laughs> อันนี้เขาก็เอาเนื้อปลา เนื้อปลาร้านะจ๊ะ เนื้อปลา strömming เขาเฮ็ดเป็นแล่แล่แล่ เนื้อแล่ เขาสิเอิ้นว่า sinnfilé คือเนื้อของปลา เขาก็สิไปผสมกับแป้งอะจ้ะ Vetemjöl เป็นแป้ง แล้วก็มียีสต์พร้อม มีผงฟูจ้ะ เออ นั่นแหละ แล้วก็ทอดใส่กับน้ำมัน อันดอกต้น rapsolja แล้วก็เกลือ แล้วก็พริกไทยดำ แล้วก็อีหยังนี่ของเขาเนี่ย <laughs> โอ้ย มาจากออสเตอร์โคลนเพิ่น โอ้ย ของดีของสวีเดนนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็อยู่โลละ 199 เปียวซื้อมากับตัวนี้ก็ราคา 58 ทอดก็สิโรยหอมแน่ ก็เกล็ดขนมปังเขาอะค่ะ เขาเอาไปทอด นั่นแหละจ้ะ เปียวก็สิมากินแล้วจ้ะบัดนี้ พริกน้ำปลา เปียวก็ใส่น้ำพริกน้ำปลา แล้วก็ใส่บักนาวบีบหน่อยนึง ใส่หัวหอมแดง ถ้าผู้ใดมักกระเทียมก็เอากระเทียมใส่นำเด้อจ้ะเด้อ ถ้าผู้ใดมักกินน้ำส้มสายชูของฝรั่งที่ว่าเป็นรสแอปเปิล รสอิหยังซี้ รสผลไม้ ลองเอาเหยาะใส่แหน่เด้อจ้ะเด้อ มันสิเฮ็ดให้น้ำพริกรสชาติอร่อยขึ้นมาทันที เหมือนเป็นพริกดองนะจ๊ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ถ้ามักกระเทียมก็เอาใส่นะคะ เปียวก็มีบักนาว บักนาวเนี่ยค่ะ ถ้าผู้ใดมักบักนาวก็บีบบักนาวใส่ บีบใส่ในอันน้ำพริก หรือว่าบีบใส่บนตัวปลาจั่งซี้ก็ได้จ้ะ มักไผมักมันเนาะ แล้วก็กินกับหอมแดง แล้วก็บักเขือจ้ะ เห็นบ่จ้ะ น่าอร่อยไหมจ๊ะ นี่ล่ะค่ะ อาหารที่เปรี้ยวไปซื้อมาเด้อจ้ะ อันแรกนี่ฝั่งทางซ้ายมือเลยก็สิเป็นพวกปลาย่างรมควันน่ะค่ะ แล้วก็เป็นพวกเบอร์เกอร์ปลาเฮ็ดจากปลา แล้วก็สิเป็นปลาดองนะจ๊ะ ที่เป็นโลละ 199 จั่งซี้จ้ะ แล้วก็สิมีพวกโอลีฟดองหลากสี แล้วก็จะมีอาร์ติโชกดอง แล้วก็จะมีสลัดที่เฮ็ดจากบักเขือเทศ แล้วก็สิเฮ็ดจากมันฝรั่งสดจั่งซี้นะจ๊ะ สลัดเขาสิมีหลากหลายให้เลือก บางทีก็จะมีสลัดที่ใส่กุ้งด้วยนะจ๊ะ คนอยู่นี่เขาจะเน้นทานอาหารมื้อค่ำนะคะ ทานอิหยังที่ง่ายๆ สะดวก เป็นอาหารเย็นนะจ๊ะ เขาเอิ้นว่าเป็นอาหารเย็น <laughs> เปรี้ยวก็บ่รู้คือกัน เขาบ่ค่อยมีอาหารแบบเฮากินกันนะจ๊ะ นอกจากว่าหน้าร้อนเขาสิกินย่าง แล้วก็สิกินบาร์บีคิวกันนะคะ ช่วงนี้ก็สิซบเซาแหน่เนาะจ้ะ บ่ค่อยมีไผไปห้าง เขาก็มีขายเท่านี้ล่ะจ้ะ เพราะว่าเมืองที่เปรี้ยวอยู่เป็นเมืองเล็กๆนะจ๊ะ ก็สิกินกันอิหยังง่ายๆ มีหยังเขาก็กินอันนั้น แล้วก็ช่วงหน้าหนาว คือคนส่วนมากก็สิอยู่ในบ้านค่ะ แล้วช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปไสอะจ้ะ ก็เลยกินกันง่ายๆอะจ้ะ แต่ว่าหน้าร้อนนี่อาจสิมีย่างบาร์บีคิวออกนอกสถานที่นะจ๊ะ เปรี้ยวก็เอาความรู้เล็กน้อยที่เปรี้ยวมีเด้อจ้ะ ว่าแถบที่เปรี้ยวอยู่ในเมืองเล็กๆของเปรี้ยวเนี่ย เขาเฮ็ดกันจั่งใด เขาใช้ชีวิตกันจั่งใด หวังว่าวิดีโอของเปรี้ยวคงสิเฮ็ดให้ผู้ใดเกิดความสนุกสนานบ้างเด้อจ้ะเด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ณ ที่นี้ด้วย เปรี้ยวก็มาบอกเล่าแน่แค่ในส่วนที่เปรี้ยวเห็นเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อ อิหยังมากมายกว่านี้ ถ้าเปรี้ยวรู้ เดี๋ยวเปรี้ยวจะมาเผยแพร่ให้คนๆที่อยู่เมืองไทย และเพื่อนๆประเทศข้างเคียงที่บ่เคยเห็นแบบนี้ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กัน ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย